ก่อนประเดิมเริ่มบรรเลงเพลงออกแขก เป็นของแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข ทั้งดนตรีปีชวาน่าครึ้มใจ แสดงที่ไรเริ่มที่แรกแขกทุกที เทพบุตรสุดที่รักฝากผลงานจะสร้างสรรค์ลิเกไทยด้วยศักดิ์ศรี ให้พี่น้องมีสุขทุกนาที ถ้าเล่นดีเชิญมาหาไปชม ร่วมบันเทิงเรื่องอารมณ์ชมระบำที่เต้นรำนำเสนอให้เหมาะสม ชมเทพบุตรสุดที่รักพักอารมณ์ใครคืนคมจงผ่อนคลายได้หายคืน กราบคุณพ่อกราบคุณแม่ที่ใจดีกราบคุณพี่ที่ใจบุญช่วยหนุนให้ชมเทพบุตรสุดที่รักพักใจกายเราจะได้ร้องรำนำมาให้ชม กราบคุณพ่อกราบคุณแม่ที่ใจดี กราบคุณพี่ที่ใจบุญช่วยหนุนให้ชมเทพบุตรสุดที่รักฝากใจไว้ แฟนหญิงชายชื่นชมผมขอบคุณ
นี่กำนันหัวใส นี่ค่อยได้สร้างสรรค์ ในนามของฉัน เสกศึก ทุกการกระทำชอบความระทึก นี่กำนันเสกศึก หัวใส หลงรักแม่สาว โอ้เจ้ายอดซอย ทุกวัน นี่คอยคิดคน โอแม่งามทรัพย์ หนีไปกับไอ้สน ทุกวัน หลายหนร้องไห้ ถึงเธอจะหาย เราก็ได้ตามหา การดาทุกแห่ง ให้ความหดหู่ ตามทุกรูละแห่ง พี่ตามทุกแห่ง บอกให้ ถึงเธอจะอยู่กับใครนะพี่ก็ไม่อายเขา เพราะว่าพี่ รักเจ้า กว่าใคร
ในแถวย่านบ้านหมู่ใหญ่ยังมีดาวหลายวัยรุ่น ชอบลุดชอบล่า ชอบทารุณ ลองได้เฉียวชุนชุยชาย ข้าไม่กลัวใครให้คอยช่วยคิด เป็นคนสนิท เจ้านาย
ไอ้หนุ่มหัวใส ใจซนใจอักกุศลจอมซา รู้กันมานานแถวบ้านนา ไม่มีใครกล้า ผักใส ถ้าใครดื้อดึงมาต่อสู้ ต้องเปิดประตูความตาย
ให้มันได้อย่างนั้นสิวะ จะได้สมกับที่เป็นลูกน้องของกู กำนันเสกศึก ทุกวันนี้มีความสุขมีความสบาย อยากจะได้อะไร กูก็ได้ ปล่อยดอกปล่อยเงินกู้ มีความสุขความสบาย แต่ทุกวันนี้ สิ่งที่มันยังคาใจกูอยู่ นั่นคือสร้อย หญิงนั้นเป็นที่รัก กูโดนพราก ไปกลางงานวิวา นั่นคือไอ้สน ไอ้สนนี่เป็นเพื่อนสนิท ไม่ผิดกับเพื่อนร่วมน้ำสาบาน แต่ดูการกระทำของมัน มันมาฉุดสร้อยไปในกลางงานวิวา กูต้องอับอายแขกเรือ ที่มาในงานของกู
กำนัน ฉันก็เคยบอกกำนันแล้วว่าให้ตัดอกตัดใจจากสร้อยซะกำนันมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะไปซื้อหญิงกินที่ไหนก็ได้หรือว่าหญิงคนไหนอยากจะได้กำนันมาเป็นผัวก็เอาเงินไปขอเขาเลยสิกำนัน
เฮ้ย มึงพูดน่ะกูเข้าใจไอ้พูดน่ะพูดง่ายแต่การกระทำมันยากเว้ยเฮ้ยกูน่ะรักสร้อยเพียงคนเดียวเท่านั้นถึงจะมีหญิงอื่นหมื่นแสนตั้งมากมายให้กูเลือก แต่กูไม่อาจปันใจไปให้หญิงอื่นได้เพราะใจของกูมีแต่สร้อยสร้อยสร้อยคนเดียวเท่านั้น
กำนันเป็นอย่างเงี้ยกันแล้วแต่กำนันเถอะ
โธ่พี่กำนันแต่ฉันเนี่ยมีข่าวดีจะมาบอก
ไหมวะ ข่าวดีเลยของมึงว่าดีจริงหรือเปล่า
พี่กำนันรู้ไหมว่าฉันคนเนี้ยรู้ว่าสร้อยน่ะอยู่ที่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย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 นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ที่มึงกำลังพูดออกมา หมายความว่ายังไงมึงพูดมาสิ
เราตามหาสร้อยตั้งนมตั้งนาน
ถูก
แต่สุดท้าย สร้อยเนี่ยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่แค่ปลายจมูกของเรานี่เอง
เฮ้ย มึงพูดไปให้หมดเลยจะดีกว่าอย่าคลุมเครือกูอยากรู้ว่าสร้อยอยู่ที่ไหน
ฉันได้ข่าวมาว่าสร้อยเนี่ยอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านนี่เอง
สร้อยอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน ทำไมเราออกตามหาไม่ยักกระเจอ หรืออย่างคำโบราณเขาได้กล่าวเอาไว้
เอาเถิด เชื่อฉัน
ที่ที่อันตรายที่สุดนั่นคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเราลืมคิดถึงจุดนี้ เอาอย่างนี้กันเถอะวะถ้าหากสิ่งที่มึงพูดมาเป็นความจริง วันนี้ถ้ากูได้สร้อยกลับมา กูจะมีรางวัลให้มึงอย่างงาม
จริงนะ
แต่ถ้ากูไม่ได้สร้อยกลับมาวันนี้ไอ้สนกับกู มันได้เห็นดีกันแน่ ตัวเรารีบไปเอิงเอยไม่อุชา อันตัวเรารีบไปเอิงเอยไม่อุชา หวังได้สร้อยกลับมาเอยในครานี้จะได้ยอดดวงใจเอยในครานี้ ไปด้วยกัน ทั้งหมด
ได้เลยกำนัน
เกณฑ์ลูกน้องที่เรามีอยู่วันนี้ยังไงกูต้องได้ตัวสร้อยกลับมา
พี่สน เป็นยังไงบ้างดูซิ ลูกชายของเราทั้งสอง
หน้าตาเหมือนเมียพี่เลย
พระคุณของแม่
มี ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งชาวนาง แสนเอื้อมรา เหนื่อยอ่อน หัวหน้าครอบครัวไม่ทำตัวคอดคอน เกษตรกรเก่งกล้า
เป็นครอบครัว ตัวอย่าง ผัวคอยสรรสร้างความสุข ยามมีทุกข์ เมียช่วยบรรเทา ผัวนี้ก็เฝ้า ฟันฝ่า
รักไม่เสื่อมเสีย กับเมียชื่อซอยพร้อมด้วยลูกน้อยทั้งสอง
พี่สน
ผัวจะไปแล้วนะ จะไปทำนานะน้อง
จะไปทำนาแล้วเหรอพี่
เสร็จแล้วจะกลับห้อง มา
พี่สนจะออกนาเลยเหรอจ๊ะ
จ้า
งั้นพี่อย่าลืมนะ
ลืมอะไรจ้า
ก็ไล่เทพซุปเปอร์นาโนนี่ไงจ๊ะ
โอ้
ผลิตผลของข้าวเราจะได้ดี
ขายดีขายดีใช่ไหม
ใช่จ้ะอย่าลืมนะ
หยิบไร่เทพซุปเปอร์ นาโน แล้วก็ลา
อยู่บ้านนะลูกนะ
คนโก ไปนาน
รีบกลับมานะต้อยจะเตรียมสำรับกับข้าวไว้ให้
ดูแลลูกด้วยนะ
จ้า พระคุณของแม่ เดี๋ยวพ่อก็คงจะกลับนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะไปเตรียมสำรับกับข้าวไว้ให้พ่อ
เฮ้ยมันอยู่บ้านหลังไหนวะ
โอ
กระท่อมหลังนี้แหละลูกพี่
้ ไม่งอแงเลยนะลูกนะ
เห็นไหมกับตา
สร้อย
เห็นไหม
กำนันดวงใจของพี่
กำนัน
พี่ดีใจดีใจเสียเหลือเกิน พี่ออกเที่ยวตามหา แต่กลับไม่เจอแต่วันนี้พี่ได้มาเจอสร้อยพี่ดีใจ
กำนัน
ไปสร้อย
นี่กำนันมาได้ยังไงกัน
กลับไปกับพี่ ก็พี่ตามหาสร้อยมารับสร้อยกลับไปอยู่ด้วยกันยังไง
นี่ท่านกำนัน ฟังให้ดีนะ ถึงอย่างไรมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าฉันน่ะ มาอยู่กับพี่สน ฉันมีลูกแล้วฉันจะกลับไปกับพ่อกำนันได้ยังไง
ถึงสร้อยจะมีลูก สร้อยจะมีครอบครัวอดีตที่เคยผ่านมา พี่ไม่ติดใจ พี่ชอบ ขอเพียงสร้อยกลับไปกับพี่ และทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะดีขึ้นเอง
กำนันท่านพูดแบบนี้ได้ยังไงกัน ท่านลองนึกดูสิ ถ้าเมื่ออดีต ถึงแม้ว่าสร้อยจะได้แต่งงานกับกำนัน เราอยู่กันไปก็คงไม่มีความสุข เพราะฉันสร้อยคนนี้ไม่เคยมีใจรักกำนันเลย
คนไม่รักกันอยู่ด้วยกันนานๆไปเดี๋ยวก็รักกันไปเองไปเถอะสร้อยอย่ามัวชักช้าเสียเวลานี่ก็สายมากแล้ว
พูดไม่รู้เรื่อง กำนัน นู่นประตูออกไปเดี๋ยวนี้นะ
หมายความว่ายังไงเธอปฏิเสธเธอไม่ไปกับฉันใช่ไหม
ฉันจะไปได้ยังไงฉันมีลูกมีผัวแล้ว ให้ตายฉันก็ไม่ยอมไป
เมื่อเธอตอบไม่ใช่ เฮ้ยมึงได้รีบฉุด
อ่ะจัดการ
ให้ได้หยุด
อะไร นี่
ให้ยับยั้ง
อย่านะ
เอาไปเลย
ปล่อย
โอ้แม่ชดช้อย
พี่สน กำนัน อย่าทำแบบนี้นะปล่อย
ไปเถอะไปฉุดไปครับไป
พี่สน ช่วยฉันด้วยพี่สน
ไม่ต้องไปเลี่ยง
ฉุดไป <laughs> คนอย่างกูอยากได้อะไรต้องได้ ใครห้ามปฏิเสธ
เอิงเอิงเออเชเอิงเออเชเอิงเอยเฮลเอาเฮลเฮลไอ้หนุ่มหน้ามนคนทำนาไอ้หนุ่มหน้ามนคนทำนาหาข้าวหาปลาให้คนโก เฮลเอาเฮลเฮลผมนี้ทำนาเราไม่เคยจะเก้อผมนี้ทำนาเราไม่เคยจะเก้อเพราะใช้ซุปเปอร์นาโน เฮลเอาเฮลเฮลแม่เลี้ยงคนโก้
พี่สน พี่สนช่วยฉันด้วยพี่สนช่วยฉันด้วย
สร้อยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นสร้อย ฮะ พี่เสกศึก
ช่วยฉันด้วยเขาจะจับตัวฉันไป
สร้อย ทำอะไรเนี่ยพี่เสกศึก
กูน่ะต้องเป็นคนถามมึงต่างหากไอ้สน ว่าสิ่งที่มึงทำลงไปนั้น มึงทำได้ยังไงจิตใจมึงทำด้วยอะไร มึงก็รู้ ว่ากูกำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์กับสร้อย แต่มึงกลับแย่งชิงเอายอดดวงใจของกูมา วันนี้กูเลยมาตามทวงคืน มึงไม่เกี่ยวถอยไปสร้อยไปกับพี่
พี่เสกศึกเรื่องในอดีตที่ผ่านมาฉันว่าให้มันผ่านไปเถิดนะเพราะว่าตอนเนี้ยฉันกับสร้อยก็มีลูกด้วยกันทั้งสองคนแล้ว
กูคงจะปล่อยผ่านไปไม่ได้ ถ้าตราบใดใจของกู ยังมีแต่สร้อยเพียงผู้เดียวต่อให้มึงมีลูกกันสักกี่คนกูก็ไม่พึงสำเนียก กูต้องการสร้อยกลับไป
ต้องการเมียฉัน ถ้าอย่างนั้นมึงกับกูก็พูดกันไม่รู้เรื่องสิวะ
พี่สน พี่ระวังตัวนะ
การไม่เลยลูกพี่
พี่จะสู้เขาได้เหรอ
เฮ้ย นะกูจะเอ่ยหัวข้อ เอา และจะขอสร้อยคืน
อย่าพูด ละรื่นล้อเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวโชคจะลาย มึงอย่าได้ทะเลน
ประเดี๋ยวโดนเข็น ขาย
มึงมีทางตาย กันอยู่หลายประตู
ถ้างั้น ไอ้สนก็สู้แค่ตาย
พี่สนฉันเป็นห่วงพ่อ
มึงฆ่ามัน แล้วนำสร้อยกลับไปให้กูให้ได้
ซอย ไม่ต้องกลัว ซอยไม่ต้องกลัวไปกับพี่แล้ว
มึงจะหนีไปไหน
เฮ้ยมึงตามมันไป วันนี้ต่อให้มันมีปีกบิน มันก็หนีกูไปไม่พ้น
ผู้หญิงเขาใส่สร้อยเพชร ผู้ชายใส่สร้อยสแตนเลส ผมเห็นแล้วมัน ไม่สวย ผู้หญิงมีนม ติดอก ผู้ชายมีลูก กะ ไปทิ้ง ผมเห็นแล้วมัน ไม่สวย ผู้หญิงมีนม ติดอก ผู้ชายมีลูกกะ เอ้ยเหลียว ทำดีๆนะเสียงอะไรโอดอาดโอดอาดน่ะ ปรับดีๆพี่เดี๋ยวทางบ้านเขาจะเข้าใจผิด ผู้ชายมีลูกกะ อะไรอย่างเงี้ยเหลียว ปรับเสียงให้มันดีๆหน่อย ไม่ได้ไม่ดีให้โปรโมทไล่เทพนักหนานะฮะ ผู้ชายมีลูก กะกะกะ ว่าไม่ใช่พี่เหลียวแล้วพวกมึงแล้วไอ้ปิ้นพวกมึงแล้ว โอ้ยงามไส้ สะด้วย โอ้เกือบลงไม่ได้ <coughs> เอ้ย ชีวิตของฉันไอ้เสือก ช่างน่าสมเพชเวทนา อยู่ ให้มาขนาดนี้ก็ต้องถือกันแล้ว ชีวิตของฉันไอ้เสือกเป็นคนทำไร่ทำนา ไร่นาเจริญงอกงามได้ไร่เทพ ฝากไว้ด้วยครับไร่เทพคุณภาพขั้นเทพ รับประกันโดยซอโรสนะครับผมติดต่อกันมาได้นะครับอยากให้พืชผักผลไม้ของท่านนะครับเจริญงอกงามมาต้องที่ไร่เทพ ครับผมโอเคนะพี่เหลียวนะ ของดีๆนะครับผมใครจะซื้อไปปลูกก็เอาไปนะครับแต่ผม ก็ซื้อนะครับผม เอ้ยชีวิตไอ้เสือกอยู่บ้านทำไร่ทำนาฉันมีเพื่อนอยู่ประมาณ3 คนในหมู่บ้านเนี่ย คบอยู่แค่นี้ เฮ้ยเป็นห่วงไอ้สนไอ้สร้อย เพราะว่าไอ้กำนันเสกศึกเนี่ย มันเป็นคู่เก่าเต่าเลี้ยงกันมาเคยแอบชอบกับไอ้สร้อยและไอ้สร้อยมันไม่ไปรักไอ้เสกศึกมันไปรักกับไอ้สนก็แอบหนีตามกันไปไอ้เสกศึกเนี่ย ตามหาเส้นสั้น กลัวว่าสักวันหนึ่ง มันจะต้องเจอไอ้สร้อยกับไอ้สน เอ้ยเป็นห่วงเพื่อนแต่ก็เอาเถอะ คนเรามันรักกันเงินทองมันไม่ใช่เรื่อง ใหญ่อะไรหรอก
ไอ้เสือกช่วยกูด้วย
มันเป็นเรื่องของ
ไอ้เสือกช่วยกูด้วยไอ้เสือก ไอ้สน ใช่ไอ้สน ตายสิวะ
เอาไงดีกำนัน
มันหนีไปทางนี้ อย่าให้กูเจอนะ ไม่ว่ามันจะนั่งอยู่มันก็ต้องตาย
ตาย
ตาย หรือต่อให้มันนอนถ้าหากกูเจอ มันก็ต้องตาย
ตาย
ตาย ไม่ว่ามันจะนั่งจะนอน ถ้าหากกูเจอแม้กระทั่งมันยืนมันก็ต้องตาย
ตาย
โอ้ยเก่งจริงๆเก่งเหลือเกินกูไปทำอะไรให้มึงไรเว้น
ตาย เอาแล้วมึงทำไมเนี่ยมึงมายุ่งอะไรเนี่ย
แล้วมึงมายืนบ่นอะไรหน้าบ้านกูแล้ว
กูกำลังตามไล่ไอ้สนก็สร้อยไป
ไปเลยจะไปไหนก็ไปยืนบังกล้องกูอยู่ในทางบ้านจำหน้ากูไม่ได้
กูไปแล้วนะ
ไป
บ๊ายบาย
เฮ้ย ไอ้สน ไอ้สนไม่ได้แล้วไอ้สน ไอ้สน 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 ฮัลโหลไอ้สน มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงวิ่งไปไหนอะ เฮ้ย อะไรนะ อ๋อขอโทษครับหลวงพ่อผมโทรผิดครับ เอากูโทรไปหาพระทำไมวะเนี่ย ไอ้สนไอ้สน ไอ้สน สไลด์ยากหรือไอ้เวน ฮะ ไอ้สน อะไรนะ มึงจะไปซื้อไล่เทพไม่ต้องมาซื้อที่กูมี
สร้อย
พี่สน
สร้อยกลัวไหม สร้อยกลัวไหม
เราจะทำยังไงดีล่ะพี่
โอ้สร้อย
ข้างหน้าเป็นเหวแล้วพี่ แล้วเราจะหนีไปทางไหน
ไอ้เสกศึก เสกศึกมันวิ่ง ตามมา
ทำยังไงดีพี่สน
จนถึงหน้าผา หุบเขา แล้วมองหน้าเมียของเรา เป็นห่วงลูกเต้า เหลือหลาย
เมื่อถึงที่สุด ของจุดจบ เมียยอมเป็นศพ พร้อมผัว ยอมตายทั้งสี่คน ครอบครัว เพราะคนชั่ว ใจร้าย
หากเราย้อน กลับหลัง เห็นที่ต้องพัง แน่ๆ
พี่สน
ถูกไอ้เสกศึกมันแล่ พี่คงต้องแผ่ นอนพ่าย
เราจะทำยังไงดีพี่
สร้อย ฟังพี่นะ สร้อยอยู่มีชีวิตต่อไปได้ ไอ้เสกศึกมันจะไม่ทำอะไรสร้อย พี่จะกระโดดหน้าผา ถ้าหากว่าพี่ ย้อนกลับไปกับสร้อย พี่ต้องตายแต่ถ้าพี่กระโดดหน้าผาพี่มีโอกาสรอดตายและจะกลับมาช่วยสร้อย
ไม่นะพี่
พี่ไปก่อนนะสร้อย
พี่สน ถ้าพี่สนต้องตายไปต่อหน้าต่อตาฉันสร้อย ฉันจะอยู่ได้ยังไง ฉันยอมตายพร้อมพี่
สร้อย เอ็งจะตายกับพี่ได้ยังไง แล้วลูกของเราทั้งสองคนล่ะ
พี่สน
จะให้ลูกของเราตายด้วยเหรอ
ถึงแม้ว่าฉันมีชีวิตอยู่ต่อไป ฉันยังไม่รู้เลย ฉันอาจจะอยู่อย่างตายทั้งเป็น ไอ้กำนันเสกศึกมันไม่ปล่อยฉันไว้แน่ ไปเถอะพี่ฉันยอมตาย
โอ้สร้อย